สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะอันนี้ก็จะเป็นคาบวิชาภาษาจีนนะคะ จำได้ไหมเอ่ยว่าอ่านว่ายังไงบ้างในบทที่2เดี๋ยวเรามาทวนความจำกันนิดนึง อันแรกพี่สาวจำได้ไหมคะ อ่านว่ายังไงเอ่ย
姐姐。
姐姐。
เจียเจีย พี่สาว ต่อมา อันที่สอง น้องสาว จำได้ไหมคะ อ่านว่ายังไง
妹妹。
妹妹。
เม่ยเหมย แปลว่าน้องสาว ต่อมาคุณครูคำนี้นักเรียนจะได้ยินบ่อยมากเลย
老师。
老师。
เหล่าชื่อแปลว่าคุณครู ต่อมาข้อที่4นักเรียนนะคะ
学生。
学生。
学生ก็คือนักเรียนฉันในภาษาจีนจำได้ไหมเอ่ยว่าอ่านว่ายังไง
我。
我。
วอแปลว่าฉัน ทีนี้คำว่าคุณหรือว่าเธอก็คือ
你。
你。
หนี่แปลว่าคุณ ต่อมา
他。
他。
ออกเสียงเหมือนกันทา แต่ว่าตัวจีนเขียนไม่เหมือนกัน อันนึงใช้กับผู้ชาย อันนึงใช้กับผู้หญิง ส่วนประโยคคำถามใครในภาษาจีนอ่านว่า
谁？
谁？
เฉยแปลว่าใคร เหมือนเราต้องการอยากจะถามว่าเอ๊ะคนนี้คือใคร หนี่ชื่อเฉย คุณเป็นใครล่ะ เธอเป็นใคร จำได้ไหมหนี่ หนี่แปลว่าคุณ ชื่อก็คือแปลว่าคือ เฉยใคร หนี่ชื่อเฉย ถ้าเวลาเขาถามมา เราอยากจะตอบ ให้เราเปลี่ยนประธานจากคำว่าหนี่เป็นวอ วอชื่อเหล่าชื่อ ฉันเป็นคุณครูวอชื่อ学生ฉันเป็นนักเรียน อันนี้คือวิธีการตั้งคำถามแล้วก็การตอบนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาฟังเพลงในบทเรียน ในหน้าที่ 14 อันดับแรกเดี๋ยวเราจะแปลให้ฟังก่อนนะคะ ทาชื่อเฉย ทาเรารู้อยู่แล้วว่าทาแปลว่าเขา ทีนี้เรามาดูตัวจีน ทานี้ใช้กับผู้หญิง ทาชื่อเฉย เธอคือใคร เขาคือใคร เรามาช่วยกันแปลพร้อมๆกันนะคะ他是谁เธอคือใคร他是我的姐姐เธอคือพี่สาวของฉันเจียเจียแปลว่าพี่สาวเตอ de คำนี้แปลว่าของนะคะ我的姐姐พี่สาวของฉัน他是我的姐姐เธอคือพี่สาวของฉัน他是谁เธอคือใคร他是我的妹妹เธอคือน้องสาวของฉัน他是我的妹妹เธอคือน้องสาวของฉัน他是谁他ตัวนี้เป็นทาผู้ชายเขาผู้ชาย เขาคือใคร他是我的老师เขาเป็นคุณครูของฉัน他是我的老师เขาคือคุณครูของฉัน你是谁ทีนี้เขาถามกลับ你แปลว่าคุณหรือว่าเธอ你是谁คุณคือใคร我啊我啊我啊ก็คือฉันเอง我啊我是学生ฉันเป็นนักเรียนเดี๋ยวเรามาฟังเพลงพร้อมๆกันนะคะ
他是谁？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 她是我的姐姐，她是我的姐姐。他是谁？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 她是我的妹妹，她是我的妹妹。
他是谁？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 他是我的老师。他是我的老师。你是谁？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 我啊，我啊，我是学生。
โอเคค่ะ จบลงไปแล้วสำหรับบทเพลง ทีนี้หน้าถัดมาหน้าที่ 15 นะคะ จะเป็นเกร็ดความรู้ด้านล่าง แต่ก่อนอื่นนักเรียนมาดูด้านบนนี้ก่อน ตัวนี้ตัวจีนอ่านว่ายังไงเอ่ย รู้ไหมคะ มีอยู่ในคำศัพท์ในหน้าคำศัพท์ คำนี้อ่านว่าหวอ นักเรียนสามารถขีดตามเส้นประเขาได้เลยนะคะ หวอแปลว่าฉัน ทีนี้ด้านล่างเราจะมาดูกันว่าเด็กนักเรียนจีนเนี่ยเขาเรียนกันวันละกี่ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันนะคะ
นีฮาว สวัสดีครับเด็กๆ นีฮาว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วง เปิดประตูสู่วัฒนธรรมจีนนะครับ เด็กๆทราบไหมครับว่าหน้าที่ของตัวเองมีอะไรบ้าง เด็กๆก็ต้องมีหน้าที่ เรียนหนังสือใช่ไหมคะพี่คลิก ถูกต้องแล้วครับ หน้าที่หลักของน้องๆก็คือเรียนหนังสือนั่นเอง แล้วใครรู้บ้างว่าทำไมเราต้องเรียนหนังสือ ก็เพราะการเรียนทำให้เรามีความรู้ และเมื่อมีความรู้ เราก็จะได้ทำงานดีๆ มีอนาคตที่มั่นคง และที่สำคัญยังทำให้พ่อแม่ภูมิใจในตัวเราด้วยใช่ไหมล่ะคะพี่คลิก ใช่แล้วล่ะครับผิงผิง แล้วเด็กๆรู้ไหมครับว่าพวกเราเรียนหนังสือวันละกี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมงล่ะคะพี่คลิก จากผลสำรวจประเทศที่เรียนหนังสือหนักที่สุดในโลกนั้น มีประเทศไทยติดอันดับต้นๆเลยนะครับ เราเริ่มเรียนตั้งแต่ 8:30 ถึง 4 โมงเย็น เอ๊ะ แล้วนักเรียนที่ประเทศจีนล่ะคะ เขาเรียนกันหนักแบบนี้หรือเปล่า ถ้าพูดถึงคนจีน เราก็จะนึกถึงความขยันและความมีระเบียบวินัยกันเป็นอย่างแรก ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่วัยทำงาน หรือนักเรียนก็จะขยันกันมากๆเลยครับ ส่วนบางคนถึงจะเรียนไม่เก่ง แต่ก็ขยันและพยายาม อะไรที่ไม่เข้าใจหรือทำไม่ได้ ก็จะทำจนสุดความสามารถจนสำเร็จเลยครับ ควรเอาเป็นแบบอย่างมากๆเลยค่ะ ประเทศจีนขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่เรียนหนักมากประเทศหนึ่ง พวกเขาเริ่มเรียนกันตั้งแต่ 7:30 พักกลางวันประมาณ 2 ชั่วโมง และเลิกเรียนราวๆ 5-6 โมงเย็นครับ โอ้โห เรียนหนังสือกันเยอะๆแบบเนี้ย ควรหาเวลาพักผ่อนเพื่อคลายเครียดบ้างนะคะ ใช่แล้วล่ะครับ อย่าลืมนะครับว่า เวลาเรียนเราเต็มที่ พอถึงเวลาพักผ่อนก็พักผ่อนให้เต็มที่เช่นกันนะครับ วันนี้พี่คลิกและผิงผิงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คราวหน้านะครับ 再见บ๊ายบายค่ะ
再见，拜拜ครับ
ประเทศจีนเขาจะเรียนกันหนักมากเลยนะคะ เพราะว่าประชากรเขาเยอะ ดังนั้นเขาก็เลยต้องแข่งขันกัน แล้วก็ตั้งใจเรียนเพื่อที่จะสอบเข้ามหาลัยให้ได้ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูในหน้าที่ 16 จะเป็นการฝึกอ่านออกเสียงค่ะ หน้าที่ 16 เดี๋ยวนักเรียนอ่านออกเสียงตามเขาก่อนนะ
波，伯伯。
波，伯伯。
อีกหนึ่งรอบ
波，伯伯。
波，伯伯。
ตัว B ในภาษาจีนจะออกเสียงว่าปัว คำนี้ออกเสียงว่าปัวปัว แปลว่าคุณลุง ปัวปัว คำต่อมาคำนี้นะคะ
坡，婆婆。
坡，婆婆。
ตัว P ออกเสียงว่า พัว ผัวผัว ผัวผัว แปลว่าคุณยาย คำถัดมาค่ะ
摸，摸。
摸，摸。
M ออกเสียงว่ามัว คำนี้อ่านว่ามัว มัว แปลว่าลูบหรือว่าคลำ มัว อันสุดท้าย
佛佛。
佛佛。
ตัว F อ่านออกเสียงว่า ฟัว ส่วนในนี้เขามีเสียงวรรณยุกต์มาด้วยอ่านว่า ฝัว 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 แปลว่าพระพุทธรูป ฝัว อ่ะ เมื่อกี้ อันนี้คือพยัญชนะ ป พ ม ฟ อ่ะ ส่วนด้านบนตรงนี้จะเป็นสระ จำได้ไหมคะ สระในภาษาจีนมีอะไรบ้าง R O E E U U อ่ะ U มีจุด2จุดออกเสียงเหมือนสระ E อ่านว่า U ทีนี้เขาเอาพยัญชนะกับสระมาผสมกัน อ่ะ เดี๋ยวเราฟังเขาอ่านก่อน
波、巴、波、比、布。
波、巴、波、比、布。
坡、趴、坡、皮、扑。
坡、趴、坡、劈、扑。
摸、妈、摸、么、咪、木。
摸、妈、摸、么、咪、木。
佛、发、佛、夫。
佛、发、佛、夫。
อ่ะ เรามาดูตัว B ออกเสียงว่า ปัว A อ่านออกเสียงว่า R เอามาผสมกัน ปัว R ปา คำนี้ก็เลยอ่านว่าปา ปัว O โป ปัว E ปี ปัว U ปู อ่ะ อันนี้คือวิธีหลักการอ่านเอามาผสมกันนะคะ อ่ะ P อ่านออกเสียงว่าพอ อ่ะ เรามาดูพอ อา พา พอ โอ โพ พอ อี พี พอ อู พู อ่ะ M อ่านออกเสียงว่ามัว มัว อา มา มัว โอ โม มัว เอ เม มัว อี มี มัว อู มู F อ่านออกเสียงว่า for for r far for o fo for u fu อันนี้คือจะเป็นหลักวิธีการอ่าน ถ้านักเรียนจำการอ่านออกเสียงของพยัญชนะ แล้วก็สระได้นักเรียนจะผสมเป็นคำได้เลยนะคะ อันนี้นักเรียนสามารถไปฝึกอ่านได้ ในหน้าที่ 16ทีนี้หน้าที่ 17เขาให้ฝึกอ่านออกเสียงพินอิน เดี๋ยวนักเรียนอ่านตามเขานะคะ
爸爸、
爸爸、
妈妈、
妈妈、
伯伯、
伯伯、
婆婆、
婆婆、
秘密、
秘密、
爬坡、
爬坡、
瀑布、
瀑布、
大佛、
大佛、
抹布、
抹布、
大米、
大米、
木筏、
木筏、
木马、
木马、
笔墨、
笔墨、
馍馍、
馍馍、
密码、
密码、
魔法、
魔法、
父母、
父母、
皮肤、
皮肤、
琵琶、
琵琶、
布匹。
布匹。
อันนี้จะเป็นการฝึกอ่านออกเสียงพยัญชนะที่เป็นปัว พอ มอ ฟอ แล้วก็เอามาผสมกับสระก็คือ R O E E U U พวกนี้นะคะ ทีนี้ด้านล่าง ผสมคำและเขียนคำที่ถูกต้องเรามาดูข้อที่ 1 เขาให้ตัว B มา ให้ตัว A มีตัว M ให้เราผสมให้เป็นคำในหนึ่งข้อจะมีพยัญชนะอยู่ กี่ตัวเอ่ย อยู่2ตัว อันแรกเขาทำมาให้แล้ว ปอ อา ปา ทีนี้ตัว M ล่ะ จะทำยังไงเอ่ย มอ อา มา ก็คือเอาตัว M แล้วก็ตัว A มาเขียนใส่ พร้อมกับเสียงวรรณยุกต์ด้วยนะคะ เราซื้อเขียนไม่ค่อยสวย เอาใหม่ เอาใหม่ ตัว A ทีนี้เรามาดูข้อที่2 พยัญชนะมีตัว P กับตัว F ตัว P ออกเสียงว่า พัว ตัว F ออกเสียงว่า for แล้วเรามาดูว่าสระเขาให้ตัวอะไรมาเอ่ย ตัว O เราจะผสมคำได้ว่ายังไงเอ่ย พัว โอ โผ เราก็เขียนตัว P กับตัว O ลงไป พัว โอ โผ ทีนี้เหลือตัว F for O โฟ เอา F กับ O มาเขียนผสมใส่กัน อย่าลืมเสียงวรรณยุกต์ด้วยนะคะ โฟ ปัวอาปา มัวอามา ผอโอ ผัว ฝอโอ ฝอทีนี้เรามาดูในหน้าที่ 18 หน้านี้จะมีเป็นวิดีโอด้วยนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะพาอ่านแล้วก็พาแปลก่อน มีอยู่ทั้งหมด 6 รูปภาพ เรามาดูรูปภาพแรก ประโยคนี้อ่านว่า หน้าชื่อเหนียว หน้าชื่อเหนียว จำได้ไหม แปลว่าอะไรเอ่ย หน้าแปลว่า นั่น ชื่อก็คือเหนียว นก หน้าชื่อเหนียว นั่นคือนก เห็นไหม นกมันอยู่ไกลแล้วเขาก็เลยชี้ไปที่บนต้นไม้ ต่อไปข้อที่2 เจ้อชื่อเมา เจ้อชื่อเมา เจ้อแปลว่า นี่ ชื่อ คือ เมาก็คือแมว เจ้อชื่อเมา นี่คือแมว ข้อที่3哇那是兔子哇那是兔子คำว่าว้าในภาษาจีนเนี่ยก็เหมือนกับว้าวในภาษาไทย ว้าว那是兔子นั่นคือกระต่าย หน้าแปลว่านั่น ต่อมาข้อที่4他是老师他是老师จำได้ไหมว่าทาตัวนี้เป็นทาผู้ชายหรือทาผู้หญิงเอ่ย ทาตัวนี้แปลว่าเขาผู้หญิง ทาชื่อเหล่าชื่อ เขาคือคุณครู ข้อที่5เหล่าชื่อหาว เหล่าชื่อหาว ดูจากรูปเราน่าจะเดาได้เหล่าชื่อหาวก็คือสวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีครับคุณครู เหล่าชื่อหาวเวลาเจอเหล่าซือสามารถใช้คำนี้ได้เลยเหล่าชื่อหาวนะคะ ทีนี้ข้อ6พอเด็กๆทักมาว่าเหล่าชื่อหาวเหล่าซือก็เลยตอบกลับไปว่าหนีเมินหาว หนีเมินหาว นี่เราเคยเรียนแล้วแปลว่าคุณหรือเธอ ทีนี้คำว่าเมิน M E N เมินแปลว่าพวกหนีเมินก็เลยกลายเป็นพวกคุณหรือว่าพวกเธอหนีเมินห่าวสวัสดีพวกคุณสวัสดีพวกเธอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอพร้อมๆกัน
哇！
呵呵，那是鸟。
哈哈哈哈哈！这是猫。
哇，那是兔子。
他是老师。
老师好。
老师好。
你们好。
จบลงไปแล้ว ส่วนในหน้าที่ 19 นะคะ จะเป็นคำศัพท์ที่เสริมเข้ามาให้ในบทเมื่อกี้ที่เราดูวิดีโอไปจำได้ไหมคะว่า วาแปลว่าอะไรเอ่ย ว้าว หนีห่าว คำว่าหนีห่าวทุกคนน่าจะเคยได้ยิน หนีห่าวก็คือสวัสดี ทีนี้ถ้าเราจะสวัสดีคุณครู เราก็ใช้คำว่าเราชื่อห่าว เราชื่อห่าว ส่วนอันสุดท้ายหนีมันห่าว หนีมันห่าวก็คือสวัสดีพวกเธอทุกคนหนีมันห่าวนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนให้นักเรียนไปฝึกอ่านออกเสียง ฝึกผสมคำให้ได้แล้วก็จำให้ได้ว่า สระในภาษาจีนเนี่ยมีกี่ตัวอ่านว่ายังไงบ้างเอ่ยนะคะจำได้ไหมพยัญชนะที่เราเรียนไปวันนี้มีอยู่กี่ตัวมีอยู่4ตัวจำได้ไหมมีตัวอะไรบ้าง ป พ ม ฟ ให้นักเรียนไปฝึกอ่านแล้วก็ทบทวนนะคะสำหรับวิชาภาษาจีนวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะใจเจี้ยนักเรียนทุกคนค่ะ